คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีค่ะ แม่หญิง บารมีพารวย ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ช่องที่จะทำให้คุณรวย ขอให้ปุ๊บปั๊บรับโชคใหญ่ในงวดนี้กันนะคะ คลิปนี้มีแนวทางแม่นๆจาก พี่นวลพาปลดหนี้ และแอด Thortae ซึ่งก็มีผลงานเด็ดๆทั้งสองสำนักเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูเลขแม่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามคนละหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปด้วยนะคะ ไปเริ่มกันเลยกับข้อมูลของแอด Thortae ซึ่งเป็นข้อมูลใหม่และเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริง 1 พฤศจิกายนให้ 51 บนก็มา 51 เข้าตรงๆ แบบไม่ต้องกลับเลยค่ะ 16 พฤศจิกายน งวดที่ผ่านมา ก็ได้เห็นข้อมูลกับเขาอยู่นะ ให้ 41 ก็มา 14 เข้าตัวกลับลงล่างค่ะ ก็เข้าต่อเนื่อง 2 งวดแล้ว งวดนี้คงต้องมีส่วนร่วมกับเขาแล้วนะ 1 ธันวาคม แอด Thortae ก็ให้มาแล้ว ให้เด่นรูด 4 กับ 5 ให้ 3 ตัว 349 940 กับ 340 และมีเลข 2 ตัว 49 59 กับ 40 และ 50 ซึ่งเลข 59 กับ 50 ก็ตรงกันเลยกับเลขสายในบอกมา และเลข 49 59 กับ 50 ก็ยังตรงกันกับเลขใบฟ้า มาลุ้นกันว่าแอด Thortae จะพาเราเฮงๆปังๆในงวดนี้ไหม ก็ขอให้เข้าต่อเนื่อง 3 งวดไปเลยนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ไปต่อกันด้วย พี่นวลพาปลดหนี้ เลขพี่นวลก็เข้าบ่อยเดินดีอีกหนึ่งสำนักนะคะ เคยเข้าติดกันมาแล้ว 3-4 งวด และก็หลุดไปประมาณ 1-2 งวด ตอนนี้ก็กลับมาทำผลงานเข้าติดกัน 2 งวดแล้ว 1 พฤศจิกายนก็เข้าบนฟ้า 15 เป็นตัวกลับนะ และงวดที่ผ่านมา 16 พฤศจิกายนก็ลงล่าง 14 ตรงๆเลยค่ะ และงวดนี้พี่นวลพาปลดหนี้ก็ให้มาแล้ว 1 ธันวาคมให้เด่น 9 เลข 3 ตัวมี 395 กับ 396 เลข 2 ตัวมี 95 96 กับ 98 ซึ่งเลข 95 96 กับ 98 ก็ตรงกันเลยกับเลขของแอดใต้ฟ้า สาธุเลิกจนปลดหนี้ มาลุ้นกันว่า พี่นวลจะพาเราปลดหนี้ในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆค่ะ งวดนี้หวยสัญจรก็สัญจรมายังจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้แอดมินก็ได้มากราบสักการะท้าวสุรนารี หรือองค์ย่าโม ที่อนุสรณ์สถานทุ่งสำริดโคราช ทุกครั้งที่มาก็ได้รับโชคตลอดเลยนะคะ รอบนี้แอดมินก็ได้ขอพรจากท้าวสุรนารี ให้ช่องแม่หญิงบารมีพารวยและ FC ทุกๆท่าน รวยๆเฮงๆปังๆ รับโชคในงวดนี้กันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางที่ดี หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ช่องแม่หญิงบารมีพารวย ขอให้ FC ทุกท่านได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้นะคะ ใครกดไลค์ขอให้ได้เงินหมื่น กดแชร์ให้ได้เงินแสน กดติดตามให้ได้เงินล้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ โชคดี รวยรวยรวยค่ะ